จุดเน้นที่ 2 การส่งเสริมการอ่าน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านหนองปาดฟาน มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ การคัดกรองการอ่าน การเขียนของนักเรียนทุกชั้นเรียน โดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สามารถอ่านออกเขียนได้ตามพัฒนาการของผู้เรียน ทางโรงเรียนบ้านหนองปาดฟานมีโครงการส่งเสริมรักการอ่านและพัฒนาห้องสมุด จัดให้มีมุมรักการอ่านประจำห้อง ทุกๆห้อง และจัดหาสื่อที่มีคุณภาพให้กับนักเรียน ทางโรงเรียนได้มีการนำเสนอภาษาไทยวันละคำ เป็นกิจกรรมหน้าเสาธงที่ให้นักเรียนกล้าแสดงออกและส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ครูได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียน นอกชั้นเรียน โดยการจัดให้มีการสืบค้นข้อมูลในห้องสมุด กิจกรรมแปรรูปอาหาร ปลูกผักสวนครัว นักเรียนลงมือปฏิบัติ และสามารถนำไปใช้ได้จริง ทางโรงเรียนได้มีการนิเทศภายในครบทุกชั้นเรียน และให้คำแนะนำเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยคณะกรรมการนิเทศภายใน เพื่อนำไปพัฒนาปรับปรุงในครั้งต่อไป โรงเรียนบ้านหนองปาดฟานมีการทดสอบการอ่าน การเขียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยใช้เครื่องมือการประเมินการอ่านและการเขียน ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 จัดทำขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นการดำเนินงานตามจุดเน้นที่ 2 การส่งเสริมการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ขอขอบคุณค่ะ